พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทาน พระราชดำรัสในรัฐสภาคองเกรสสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ความตอนหนึ่งว่า ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตน เราขอขอบคุณในความช่วยเหลือของอเมริกา แต่เราตั้งใจไว้ว่าวันหนึ่งข้างหน้า เราคงทำได้เองโดยไม่ต้องพึ่งความช่วยเหลือนี้ พระราชดำรัสในครั้งนั้น เป็นพระราชปณิธานที่แน่วแน่ว่า ประเทศไทยจะสามารถพัฒนาไปสู่การพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ซึ่งสร้างความประทับใจจนชนะใจผู้ฟังทั้งปวง จนถึงวันนี้ เป็นเวลากว่า ห้าสิบหก ปี กองทัพบก โดยสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก ได้รับสนองพระราชปณิธานมาอย่างต่อเนื่อง โดยการบริหารจัดการด้านการวิจัยและพัฒนาไปสู่การพึ่งพาตนเอง โดยการแสวงความร่วมมือผนึกกำลังกับหน่วยงานต่างๆ สร้างเครือข่ายเชื่อมโยงกับหน่วยงานที่มีขีดความสามารถทางด้านการวิจัย ทั้งจากภาคเอกชน และสถาบันการศึกษา เพื่อร่วมใช้ทรัพยากรด้านการวิจัย ในการสร้างสรรค์ผลงานวิจัยและสิ่งประดิษฐ์ ที่สามารถตอบสนองความต้องการ ในการเสริมสร้างขีดความสามารถของกองทัพบก เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่ผ่านมากองทัพบกได้ดำเนินการวิจัยและพัฒนา จนได้ผลงานวิจัยและสิ่งประดิษฐ์ไปสู่การผลิตใช้งานในกองทัพ เพื่อแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่ง ดังนี้การดำรงสภาพยุทโธปกรณ์ให้สามารถซ่อมบำรุงและยืดอายุการใช้งานของยุทโธปกรณ์ได้เองภายในประเทศ อาทิ ปัจจุบันได้ดำเนินการวิจัยและพัฒนา ชิ้นส่วนซ่อมแหวนยางกันซึม และชิ้นส่วนโลหะให้กับปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร และปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร เครื่องมือในการปรนนิบัติและซ่อมบำรุงปืนใหญ่ ชิ้นส่วนซ่อมกล้องวัดระยะด้วยแสงเลเซอร์ แอล พี เจ็ด เป็นต้น การเพิ่มประสิทธิภาพยุทโธปกรณ์ที่ใช้อยู่ในกองทัพ ให้สามารถสนองตอบการปฏิบัติงานได้อย่างเหมาะสม โดยการพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยี อาทิ รถยนต์บรรทุก สี่คูณสี่ แบบต่างๆ อากาศยานไร้นักบิน ระบบอำนวยการยิง ปืนใหญ่อัตโนมัติด้วยเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เป็นต้น การสร้างนวัตกรรมใหม่เพื่อให้ได้ยุทโธปกรณ์ที่เหมาะสม อาทิ เครื่องตัดสัญญาณป้องกันการจุดระเบิดแบบไร้สาย หรือคลื่นสัญญาณ ข้อต่อช่วยชีวิต เป็นต้น สำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก ยังคงมุ่งมั่นในการดำเนินงานวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปสู่การพึ่งพาตนเองอย่างแท้จริง เป้าหมายความสำเร็จในงานวิจัยและพัฒนานั้น เป็นเรื่องระยะยาวที่ยุคปัจจุบันอาจจะเห็นผลได้ไม่ครอบคลุมทั้งหมด แต่อย่างน้อย ในอนาคตกองทัพบกจะเป็นกองทัพที่อยู่บนพื้นฐานของการพึ่งพาตนเองให้ได้ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันใหญ่หลวงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์จอมทัพไทย และพระบิดาแห่งการวิจัยไทย ที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยมาตลอด เจ็ดสิบ ปี ที่ทรงขึ้นครองสิริราชสมบัติ และเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ เจ็ดสิบ ปี สำนักงานวิจัย และพัฒนาการทางทหารกองทัพบก จึงได้จัดงานวันภูมิปัญญานักรบไทยในครั้งนี้ขึ้นมา เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบิดาแห่งการวิจัยไทย ในการที่จะทำให้ประเทศไทยสามารถพัฒนาไปสู่การพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน อันเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศให้มีความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองสืบไป
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร